สวัสดีครับ อี พี สอง นี้ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผม จะพาไปชมที่ท่องเที่ยวว่ามีอะไรซ่อนอยู่
และที่แรกที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือ วัดท่าซุง วัดท่าซุงเป็นวัดที่มีชื่อเสียงและงดงามของเมืองอุทัยธานี มีพระวิหารแก้วที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง และร่างของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ไม่เน่าเปื่อย ปราสาททองคำตกแต่งด้วยทองคำตระการตา สร้างด้วยฝีมือที่ประณีตงดงาม ปราสาททองคำก่อสร้างด้วยการก่ออิฐฉาบปูน ประดับลวดลายไทยปิดทองคำเปลว ติดกระจกใช้เป็นสถานที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปที่ญาติโยมถวายรอบนอกปราสาท สวยงามมากๆเลยค่ะ และที่ต่อไปที่เราจะพามาดู ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ ว่าอุทัยธานีก็มีแบบนี้ด้วย โดยภูมิประเทศที่อยู่บนที่สูง และโอบล้อมด้วยภูเขาน้อยใหญ่ จึงทำให้ที่นี่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยค่ะ ใครอยากดูไม้ดอกเมืองเหนือสวยๆ แต่ไม่อยากเดินทางไปไกลถึงภาคเหนือ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ แก่นมะกรูด ระยะทางจากกรุงเทพประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ในตอนกลางคืน ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง เขาก็จะมารวมตัวกัน ร้องรำทำเพลง สนุกสนานมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบกางเต็นท์นะคะ ต้องบอกว่าที่แก่นมะกรูดเนี่ย อากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือดอกทิวลิปหลากสีสัน ถ่ายรูปเสร็จก็แวะนั่งชิลดื่มกาแฟสดไร่อุ๋ยกือ ก่อนกลับแวะตลาดชาวเขาซื้อสตรอเบอรี่ผักสดๆ มาที่นี่แล้วต้องบอกว่าสวยงามประทับใจมากๆเลยค่ะ มาแล้วก็อยากมาอีกค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ